สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงธิศราวีรสมัยนะคะ หมอจริงๆเป็นสูตินรีแพทย์ค่ะ แล้วก็เรียนต่อยอดทางด้านsexual medicine นะคะ คือเวชศาสตร์ทางเพศ แล้วก็ family medicine คือเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ ปัจจุบันก็เป็น specialty ทางด้าน aesthetic gynecologist ดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงตรงจุดซ่อนเร้นด้วยนะคะ แต่ขณะเดียวกันหมอก็จบทางด้าน anti aging medicine นะคะ มาเมื่อสักเกือบ 10 ปีที่แล้วค่ะ ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยให้ความสนใจการดูแลในมุมของ wellness เพราะฉะนั้น anti aging medicine ในปัจจุบันเนี่ยครอบคลุมกระจายไปจนถึงในส่วนของกรมอนามัยทั่วประเทศ ในรูปแบบที่เราเรียกว่า preventive medicine นะคะ เพราะว่า anti aging ความเป็นจริงเราคงต้านแก่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นหลักของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะในส่วนของกระทรวงหรือกรมอนามัยก็สนับสนุนการดูแลในมุมของ wellness คือป้องกันก่อนเกิดโรคนะคะ เราก็จะเรียกกลุ่มบอร์ดอันนี้ว่าเป็น preventive medicine นะคะ ตัวเองก็ได้บอร์ดทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันคือ preventive medicine มาด้วยนะคะ ซึ่งบอร์ดย่อยก็จะเป็นด้านของ lifestyle medicine คือเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกยินดีมากค่ะ กับกิจกรรมของ Trends in Food and Herbs นะคะ for Health and Well-being ค่ะ เพราะว่าตรงกับธีมที่เรียนมานะคะ แล้วก็มองว่า เอ๊ะเราน่าจะมีบทบาทในการมาจอยกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรม academic ดีๆ ในวันนี้อย่างไรได้บ้างนะคะก็ในมุมของการเป็นหมอสูด้วยนะคะ แล้วก็ในมุมของการเป็น preventive medicine นะคะ แล้วก็จบต่อยอดทางด้าน nutrition คือโภชนาการ ก็เลยมองว่าเราน่าจะนำสิ่งเหล่านี้มารวมกันนะคะ อัปเดตความรู้เกี่ยวกับการดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์ในมุมที่ herb หรือ supplement มามีบทบาทนะคะและปัจจุบัน supplement ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากจนแทบจะเรียกได้ว่า บางมุมของการดูแลทางการแพทย์เนี่ยเขาจัดเป็น nutraceutical ก็คือเป็น herb ที่มีบทบาท supplement ที่มีบทบาทในการรักษาแล้วก็มีวิจัยรองรับอะค่ะ ปัจจุบันก็มีความรู้ใหม่ก็คือในส่วนของโอเมก้า 3 fatty acid นะคะคือกรดไขมันโอเมก้าซึ่งในมุมที่เป็นโอเมก้าชนิดที่ได้จากทะเลนะคือ EPA กับ DHA เขามีบทบาทในการดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะหมายถึงว่ารับประทานในขณะตั้งครรภ์ช่วยป้องกันเรื่องความผิดปกติของลูก เช่นในส่วนของสมองหรือจอประสาทตา รวมถึงงานวิจัยที่อัปเดต วันนี้ก็คือยินดีมากๆ เพราะว่าในมุมของการมาบรรยายใน speaker หลายท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน research คืองานวิจัยอะค่ะก็เลยมองว่าส่วนที่เรานำมาเสนอวันนี้เป็นการ review literature research ทั้งหมดไล่เรียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือกันยายนเดือนที่2ปี2เดือนนี้ในปีนี้เลยนะคะเพื่อนำมาต่อยอดนะคะให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของการใช้ supplements มาดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะทั้งในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงจากการตั้งครรภ์เช่นครรภ์เป็นพิษหรือว่าการคลอดก่อนกำหนดรวมถึงสุขภาพของทารกในครรภ์นะคะเช่นการบำรุงสมองบำรุงจอประสาทตาหรือแม้แต่ป้องกันเรื่องอาการหอบหืดหลังคลอดค่ะจริงๆแล้วว่าคณะพยาบาลแทบจะเรียกทางทีมพยาบาลเนี่ยแทบจะเรียกว่าในการดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยใกล้ชิด 80% นะคะมากกว่าแพทย์นะคะค่ะเพราะว่าในส่วนของการมาดูแลตั้งแต่ฝากครรภ์เลยการดูแลเตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์หรือในมุมการดูแลในขณะฝากครรภ์เนี่ยแพทย์จะเป็นส่วนในการวินิจฉัยหรือว่าสั่งยานะแต่คุณพยาบาลจะมีบทบาทในแง่ของการให้คำแนะนำเนาะเป็นเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นโค้ชดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะตั้งแต่เตรียมพร้อมการตั้งครรภ์นะคะระหว่างฝากครรภ์นะคะย้ำเตือนติดตามดูแลเยี่ยมบ้านนะคะตลอดจนถึงหลังคลอดการดูแลในช่วงหลังคลอดเพราะนั้นคุณพยาบาลแทบจะเป็นคนที่มีบทบาทหลักในการดูแลเรื่องของโภชนาการคุณแม่ตั้งครรภ์เลยค่ะประชาชนปัจจุบันต้องบอกว่าโลกของเราเป็นโลกของดิจิทัลค่ะเป็น digital health นะคะหมายความว่าทางการแพทย์ก็พยายามจะมาจับ digital health เหมือนกันหมายความว่านอกจากที่เราจะให้ความรู้เชิงรุกกับคนไข้แล้วประชาชนแล้วประชาชนเขาก็ search หาข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะแต่เขาต้องการให้เราชี้แนะในข้อมูลที่มันถูกต้องเราก็มีหน้าที่เอาทุกอย่างที่เป็น scientific data เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะมา ตอบคำถามของประชาชนในขณะเดียวกันเราก็มีบทบาทในการให้ข้อมูลเชิงรุกเขาเรียกว่าเป็น primary prevention นะเข้าสู่ตามชุมชนตามบ้านหรือแม้แต่ผู้นำในชุมชนนะคะเหมือนการประชุมในวันนี้ค่ะทางทีมพยาบาลทุกท่านก็เป็นหนึ่งในผู้นำชุมชนนะคะที่มีบทบาทในการเข้าถึงในทุกๆส่วนของภาคส่วนของครอบครัวชุมชนแล้วก็สาธารณประโยชน์ต่างๆค่ะ